ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผม จะมารีวิวตัวบินนะครับ ก็คือผมได้ทำการอัดคลิปอัพตัวละครอะไรไปแล้วครับ แต่ว่าคือ แอปอัดมันหลุดเองนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นไร แต่ก็คือ อธิบายคร่าวๆก็คือผมจะใส่เกียร์ประมาณนี้เลยครับ ก็ เป็นธนูรองเท้าครับผม แล้วก็เป็นแหวนนะครับผม ก็คือ มันเป็นเกียร์ของสายฟรีนะครับ มันก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้น ก็เกมก็ได้ทำการแจกกบดำแบบ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ้าใครล็อกอินตั้งแต่วันแรกที่มันแจกนะครับ ก็คือ บางทีอาจจะได้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าทำไมแบบผมได้ทีหลังช้ากว่าของเขา1วันนะครับ ก็ แอปอัดมันหลุดนะครับ ก็เดี๋ยวผมอัดใหม่เลยแล้วกันนะครับผม เพื่อเป็นการไม่รีรอครับ ก็เดี๋ยวผมจะหาทีมที่ผมคิดว่าตีไหวนะครับ ผมก็รู้สึกเซ็งเหมือนกันนะครับ แบบผมอัดคลิปไปแล้วแอปคลิป เอ๊ะ ที่อัดมันก็หลุดนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นไร มันเป็นหลายรอบมากเลยนะครับ ทีมนี้มีตัวตีบินนะครับ ทีมนี้ก็มีเหมือนกันนะ ทีมนี้อะครับ ผมคิดว่าจะไหวไหมนะ ผมคิดว่าไหวอะก็คือผมได้ทำการอัพตัวบินเป็นแบบ จากล่างแบบธรรมดานะครับ ก็คือ ผมมีเอ็ดเวิร์ดด้วยนะครับ แต่ว่าผมเลือกที่จะอัพกบมากกว่า เพราะว่า กบมันมีแบบค่าเดิมมาให้แล้วนะครับ ก็คือเอ็ดเวิร์ดมันไม่มีนะครับ มันมีแค่บางอย่างครับ ผมอัดคลิปไปตั้งนานแล้ว แล้วผมก็ไม่ค่อยได้ดูด้วยครับว่าแอปอัดมันอยู่ไหม เดี๋ยวผมลองดูเลยนะครับ อันนี้ยังไม่หลุดนะครับ แต่ว่า แบบมันเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากเลยครับ ผมแบบ อุตส่าห์แบบอัพตัวละครอะไรอย่างงี้ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ ก็คือเหมือนว่ากบเนี่ยจะมีอัตราหลบ skill มาให้นะครับ แต่ว่าเอ็ดเวิร์ดไม่มีครับผม เอ็ดเวิร์ดเป็น0หรือว่าอัตราหลบ skill หรืออัตราใช้ skill นี่แหละครับ ผมจำไม่ค่อยได้ แต่คือกบมันมีมาให้นะครับ ก็คือ 30% เดี๋ยวจบตานี้ผมออกไปให้ดูให้นะครับ ว่ามันมีเท่าไหร่ ก็คือทั้งภาคพื้นแล้วก็ภาคอากาศก็คือเราชนะหมดเลยนะครับ เขาไม่มีตัวกันบินด้วยครับ ก็แบบ เป็นการเสริมความแข็งแกร่งของทีมสายฟรีของผมเลยนะครับผม ก็ถือว่าเพิ่มมาได้แบบ เยี่ยมมากแล้ว ก็คือได้ตัวบินมาเสริมทีมนะครับ กบบินเนี่ยผมแนะนำให้ใช้เป็นร่าง Ultra นะครับ เพราะว่าแบบมัน cooldown ประมาณ 12 วินะครับ ถ้าเป็นเกียร์สายฟรีแบบไม่มีลด cooldown Ranger นะครับ แต่ถ้าเป็นร่าง hyper มัน ประมาณ 17 วิเลยนะครับ เหมือนกับเอ็ดเวิร์ดเลยนะครับ ก็คือร่าง Ultra ก็ 12 วินะครับ ร่าง hyper ก็ 17 วิครับ ก็นี่ครับ เดี๋ยวผมเอาไปให้ดูนะครับ ตัวบินนะครับ ร่าง hyper จะใช้แร่น้อยกว่าก็จริงนะครับ แต่ว่า แบบด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างคือ cooldown มันตั้ง 17 วิเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นร่าง Ultra ถึงจะใช้แร่เยอะกว่าครับ แต่ว่ามัน cooldown แบบ น้อยกว่าแบบเห็นผลเลยนะครับ เอ็ดเวิร์ดนี่ก็เหมือนกันนะครับ อัตราหลบ skill ของเอ็ดเวิร์ดมันประมาณ 0% ครับผม แต่ว่า กบมัน 30% นะครับ นะอัตราหลบ skill นะครับ 30% มันให้แบบค่าเดิมมาเลยนะครับ ก็เลยจะดีมาหน่อยครับ ก็ถ้าใครมีกบกับเอ็ดเวิร์ดผมแนะนำให้ปั้นกบก่อนดีกว่านะครับ กบบิน ก็ ทีมนี้ผมคิดว่าผมไหวครับ เพราะว่าเขาไม่มีตัวกันบินนะครับ ก็เราเปิดมาเราก็ต้องพยายามเรียกภาคพื้นให้ได้มากที่สุด แล้วก็สลับให้เร็วนะครับ แล้วเราก็พยายามปล่อยตัวให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับผม แล้วก็โพไซดอนเราก็จะพยายามเล่นแผงหลังอยู่เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าเซซึนะเขาแข็งแกร่งมากเลยนะครับ มันล้วงถึงแผงหลังได้เลย แต่ว่าเราพยายามปล่อยกบไปก็ได้ครับผม เรามีตัวตัดแร่2ตัวเลยครับ แต่ว่าเขามีตัวเพิ่มแร่ครับ แต่เราเอาชนะโดยการแบบเรา เน้นตัวแบบตัวไปหลอยนะครับ แล้วก็ไอตัว อาดัมก็คือเราพยายามต่อยครับ ก็คือเนี่ยเริ่มเห็นผลแล้วครับ ก็คือ ทีมเขาก็เล่นงานทีมเรานะครับผม แต่ว่าทีมเราก็เล่นงานทีมเขาเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวบินเนี่ยเราทำได้แสบมากนะครับ ตัวบินทีมเรา เราก็ต้องพัดกลับแล้วครับ ไม่งั้นเราเสียเปรียบครับ แค่นี้เราก็อัดหน้าบ้านเขาได้แล้วครับ น่าจะชนะแล้วครับผม ก็เดี๋ยวผมจะลองกับอีกทีมเลยนะครับ ว่ามันดีจริงนะครับ กบบิน ถึงแบบมันจะตีไม่แรงมากเลือดก็น้อยนะครับผม เพราะว่ามันเป็นเกียร์สายฟรีครับ ถ้าเป็นเกียร์แบบสายกึ่งเติมสักหน่อย ผมคิดว่าแข็งมากเลยครับ จะเป็นตัวที่เก่งครับ ก็ชนะ U43 มาได้แบบง่ายดายครับผม ก็ไม่ง่ายดายมากครับ ทีมนี้ผมคิดว่ายังไม่ไหวนะครับ มันแรงเกินไป ทีมนี้ก็มีตัวบินนะผมว่ายังแย่อยู่ ทีมนี้อะครับ นะครับ ทีมนี้ผมคิดว่าผมไหวครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยนะเว้ย ขนนกหมดว่ะ ซื้อไม่ได้อีก ก็ผมรีวิวแค่นี้ให้ดูแล้วเพราะว่าแบบคลิปอัดแอปอัดมันหลุดนะครับ ก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายมากเลยครับผม ก็เลือดประมาณ 3 ล้านนี่แหละครับ ก็โจมตีก็ 900,000 ครับผม ใส่เกียร์เคลื่อนที่ 2 ช่องก็เร็วเหมือนกันครับผม แล้วก็มีความเร็วโจมตี พลังโจมตีกายภาพ อัตราใช้ skill นะครับผม ก็คลังแสงของผมเนี่ยคือมีกบดำอยู่ประมาณ 10 ตัวแล้วครับผม ก็คือได้จากการ login เมื่อเช้าก็คืออีก 1 ตัวก็คือที่มันแจก login 7 วันนะครับ ก็เลยได้มาเพิ่มอีก 1 ตัวก็กลายเป็น 10 ตัวนะครับ ถ้าผมมีกบดำประมาณอีก 10 ตัวเดี๋ยว ถ้าแบบมันทำ max ได้ 1 ตัวเดี๋ยวก็ต้องในอนาคตเดี๋ยวก็ต้องมาดูกันนะครับ ว่าผมจะอัพตัวอะไรเป็น max นะครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่มาอัปเดตว่าแบบ ทีมสายฟรีของผมนี่มีตัวบินแล้วนะครับ ก็คือจะแข็งแกร่งขึ้นไปอีกหนึ่งขั้นนะครับ ทีมสายฟรีของผม ก็ ถ้าคลิปหน้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวผมก็จะมาลงคลิปใน YouTube แล้วกันนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม